สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Siam Channel นะครับช่องนี้มีแต่เพื่อนครับเพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับวันนี้นะครับคลิปนี้ Siam Channel จะมาประกาศรับซื้อเหรียญ5บาทนะครับซึ่งเป็นปี 2551 นะครับแต่จะเป็นแบบไหนอย่างไรนั้นนะครับอยากรบกวนเพื่อนๆนักสะสมโปรดชมคลิปไปแบบช้าๆฟังคำบรรยายฟังคำอธิบายให้ชัดเจนนะครับว่าลักษณะแบบไหนที่ทำให้ Siam Channel นั้นประกาศรับซื้อของเพื่อนๆนั่นเองครับไม่ต้องห่วงนะครับหากใครหาเจอนั้นขายได้อย่างแน่นอนครับในส่วนของเหรียญ5บาทนะครับเรามาดูกันนะครับรูปลักษณ์ของเหรียญ5บาทนั้นความเป็นมาเป็นไปอย่างไรทำไมถึงจะมีราคาแรงนะครับวันนี้นะครับ Siam Channel จะมาประกาศรับซื้อของเพื่อนๆนั่นเองครับมาดูกันครับในส่วนของเหรียญ5บาทนะครับด้านหน้านั้นนะฮะจะเป็นพระบรมรูปของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชในรัชกาลที่9ครับจะมีข้อความว่าภูมิพลอดุลยเดชอยู่ฝั่งซ้ายฝั่งขวามือเขียนคำว่ารัชกาลที่9ครับในส่วนของด้านหลังนะฮะของเหรียญ5บาทรุ่นนี้นั้นอยู่ตรงกลางนี้จะเป็นวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามนะครับจะมีข้อความว่าประเทศไทยมีพศบอกคือพศ 2551 ครับและมีราคาบอกคือ5บาทอยู่ด้านล่างนั่นเองครับทุกท่านครับเหรียญรุ่นนี้ปีนี้นั้นนะครับมีอยู่ด้วยกัน2แบบนะครับมีทั้งแบบหนาและก็แบบบางครับวันนี้นะฮะ Siam Channel จะมาประกาศรับซื้อแบบบางเท่านั้นนะครับเนื่องจากอะไรครับผมนะฮะสังเกตดูให้ดีนะครับหากใครมีเหรียญรุ่นนี้นะครับเนื่องจากอะไรครับแน่นอนครับอันดับหนึ่งคือขบวนการผลิตนั้นไม่เยอะครับมาดูกันครับในส่วนของเหรียญนะครับที่เราจะประกาศรับซื้อของเพื่อนๆนะครับหากใครหาเจอนั้นเรายินดีที่จะประเมินราคาให้กับเพื่อนๆนั้นขั้นต่ำอยู่ที่หลักร้อยขึ้นไปนะครับมาดูกันครับในส่วนของเหรียญที่ผมกำลังจะพูดถึงกับเพื่อนๆครับท่านสังเกตดูให้ดีนะครับหากใครมีเหรียญนะครับที่เป็นเหรียญ5บาทนะฮะในส่วนของแบบบางเท่านั้นนะครับต้องบอกว่ารับเฉพาะแบบบางเท่านั้นเพราะเราเชื่อว่านะครับวันข้างหน้านั้นจะมีราคาแพงขึ้นนั่นเองและก็จะหายากมากขึ้นครับเนื่องจากกระบวนการผลิตยังน้อยแล้วยังมาเจอเหตุการณ์แบบนี้นะครับเป็นเหรียญแบบใหม่นะฮะต้องบอกว่าไม่ใช่พระเศียรขวางและก็พระเศียรตรงนะครับที่เราเคยประกาศรับซื้อไปนะครับในส่วนของเหรียญที่เป็นพระเศียรขวางและก็พระเศียรตรงนั้นนะครับ Siam Channel ก็ยังประกาศรับซื้ออยู่นะครับยังไม่ปิดรับซื้อนะครับหากใครมีก็สามารถส่งมาประเมินราคาได้นะครับหรือใครยังไม่ได้ ID เดี๋ยวในคลิปนี้จะขึ้น ID และก็ QR Code ให้นะครับมาดูกันครับในส่วนของเหรียญที่ทางเราประกาศรับซื้อของเพื่อนๆนะครับท่านสังเกตดูให้ดีนี่คือเหรียญปกติทั่วไปท่านสังเกตดูสิครับขออนุญาตนะครับเพื่อนๆสังเกตดูตามผมบอกนะฮะเหรียญของท่านเป็นแบบนี้ไหมนี่คือปกติทั่วไปเพราะบรมรูปของพระองค์ท่านนั้นจะชัดเจนแบบนี้ เห็นไหมครับจะเป็น แบบมีความละเอียดแบบนี้ชัดเจนแบบนี้แต่เหรียญที่ผมจะประกาศรับซื้อของเพื่อนๆนั้นเป็นแบบนี้ครับนี่คือด้านหน้านะครับ เห็นไหมครับ เป็นเหรียญที่ปั๊มบางๆนะฮะจุดสังเกตนะฮะเห็นไหมฮะสระอาก็ไม่ชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยนะครับดูให้ครบทุกจุดนะฮะถ้าครบทุกจุดแล้วผมจะซื้อทันทีนะครับและจะประเมินราคาให้ทันทีขั้นต่ำนั้น100 บาทขึ้นไปแน่นอนครับมาดูกันครับแล้วก็จุดที่2ครับสังเกตดู ตรงชอช้างนี่นะฮะเป็นขอไข่หางนั้นขาดออกไปเห็นไหมครับ คือปั๊มไม่ติดนะครับเป็นขอไข่นะครับสังเกตดูนะครับด้านหน้านะฮะจะเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของด้านหลังเป็นแบบไหน3จุดนะฮะ3จุดสำคัญนะครับผมจะอธิบายให้เพื่อนๆทราบกันนะครับหาเจอขายได้แน่นอนนะครับไม่ต้องกังวลใจ Siam Channel ถ้าประกาศรับซื้อคือซื้อนะครับแต่ถ้าหาไม่เจอนั้นเพื่อนๆก็นะครับลองหาคลิปอื่นแทนก็แล้วกันนะฮะถ้าเกิดว่าอยากจะขายให้เรานะครับเพื่อนๆก็สามารถที่จะหาแบบอื่นมาขายให้ได้นะครับนี่ฮะเห็นไหมครับปกติแล้วนะครับด้านหลังนั้นเหรียญธรรมดานั้นจะมีความคมชัดนะฮะวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามนั้นชัดเจนนะครับคำว่าประเทศไทยอะไรชัดเจนหมดนะครับแต่เหรียญนี้ทุกท่านเห็นอะไรไหมครับ เห็นไหมครับเดี๋ยวให้ดูนะฮะเหรียญที่นี่คือเหรียญที่รับซื้อนะครับสังเกตดูนะครับ3จุดนะฮะอันนี้คือจุดที่2คือตรงนี้นั้นปั๊มไม่ติดครับคำว่าไทยหายไป เห็นไหมครับปั๊มไม่ติดนะฮะคำว่าไทยหายไป แล้วบริเวณด้านข้างแบบนี้เห็นไหมครับจะไม่ชัดเจน นะครับจะไม่ชัดเจนนะฮะสังเกตดูนะครับนี่คือเหรียญที่ผมรับซื้อนะครับนี่คือจุดที่2นะครับแบบปั๊มไม่ติดหรือจะหายไปเลยก็ได้นะครับตัวหนังสือนั้นหายไปเลยก็ยินดีประเมินราคาให้นะครับแต่จะต้องเป็นปี 2551 แบบบางเท่านั้นนะครับมาดูจุดที่3ครับจุดนี้สำคัญครับ สังเกตดูนะครับเพื่อนๆปกติแล้วนะครับในส่วนของเหรียญทั่วไปนั้นจะเป็นขอบเฟืองแบบนี้เห็นด้วยไหมครับดูโดดเด่นแบบนี้นี่คือปี 2551 นะครับแบบบางนะครับจะมีขอบเฟืองที่ดูดีแบบนี้ครับแต่เหรียญที่ผมรับซื้อนั้นไม่ปกติครับนี่ฮะ เพื่อนเห็นอะไรไหมครับคือไม่มีขอบเฟืองอะฮะ ไม่มีขอบเฟืองครับ นี่ครับเป็นแบบไม่มีขอบเฟืองนะครับเป็นเนื้อของเหรียญนั้นเต็มเห็นไหมครับขอบเฟืองไม่มีเห็นไหมฮะ นี่ครับคือเป็นลักษณะแบบนี้นะครับที่ผมรับซื้อและเป็นขนาดเล็กกว่าปกติเห็นไหมครับเหรียญนี้จะใหญ่กว่าเหรียญนี้จะเล็กกว่าเห็นไหมครับ นี่คือเกิดขึ้นจากตราแม่พิมพ์บางครั้งก็เห็นเป็นร่องรอยของเฟืองอยู่นะครับแต่แบบนี้เนี่ยฮะนี่ฮะหลายคนก็บอกว่าเอ้ยตกเครื่องซักผ้ามาหรือเปล่าครับนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เพื่อความกระจ่างใจว่าเป็นเหรียญที่เกิดขึ้นจากการผลิตจริงผมเลยนำเหรียญที่ตกถังเครื่องซักผ้ามาให้ท่านดูด้วยครับ ในใจนะครับเพื่อไม่ให้เพื่อนๆนั้นนะครับคิดว่าตกถังเครื่องซักผ้าครับนี่ครับนี่ผมเอามาด้วยอยู่นะฮะนี่ฮะตกถังเครื่องซักผ้าจะเป็นแบบนี้แต่เหรียญนี้ไม่ใช่ครับ สังเกตดูนะครับเห็นไหมครับ คนละอย่างกันนะครับคนละอย่างกันนะครับยังพอเห็นร่องรอยของขอบเฟืองเห็นไหมครับแต่จะเป็นเนื้อเต็มฮะเห็นไหมฮะ นี่ครับ ตกถังเครื่องซักผ้าดูไม่ยากครับนี่ฮะนี่หมุนให้ดูครับเห็นไหมครับนะฮะเป็นเหรียญที่ปั๊มไม่ติดนะครับในปี 2551 นะครับ3จุดที่เล่ามาเมื่อสักครู่นี้หากใครหาเจอนั้นยินดีที่จะประเมินราคาให้กับเพื่อนๆนักสะสมของเราทุกท่านนะครับหากท่านหาเจอนะฮะรับเฉพาะนะครับขออนุญาตนะครับรับเฉพาะปี 2551 แบบบางเท่านั้นนะครับแบบหนาไม่รับพศอื่นไม่รับนะครับเรารับแค่ปี 2551 แบบบางเท่านั้นครับหากใครหาเจอแล้วนะครับขออนุญาตขึ้น QR code ให้ครับ นี่คือ QR code ของช่อง Siam Channel ครับเพื่อนๆสามารถแอดยิง ID Line เข้ามานะครับแล้วติดต่อเราการประเมินราคาไม่ยากนะครับส่งแค่ภาพมานะครับนะฮะนี่ครับโอเคนะครับแล้วบอก ID Line ครับ Siam Channel 999 VIP นะฮะเป็นภาษาอังกฤษตัวเล็กนะฮะพิมพ์ยาวไม่ต้องเว้นวรรคใดๆทั้งสิ้นนะครับอย่าพิมพ์ตัวใหญ่เข้าไปนะครับถ้าพิมพ์ตัวใหญ่เข้าไปเพื่อนๆก็จะแอดมาถึงเราไม่ได้นั่นเองนะครับ Siam Channel 999 VIP ครับนั่นคือ ID ของเรานะครับขอบพระคุณทุกท่านครับที่ติดตามรับชมช่อง Siam Channel ของเราขอบคุณที่กดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe กดแชร์เพื่อมอบเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้คงต้องลากันไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอกราบขอบพระคุณและสวัสดีครับ